อยู่ป.3จ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกผู้ทุกคนด้วยจ้ะเด้อ เยอะแยะไปหมดเลยแมว ออกมานั่งข้างนอกทีไรง่วงทุกทีเลย
มันมาให้โทรตายตอนบ่าย
สวัสดีเด้อจากพ่อพ่อแม่แม่สัญลักษณ์คุณเก่งมากเลยค่ะ สัญลักษณ์คุณเก่งมากเลยค่ะ ตะกี้หนูพิมพ์ผิดค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ จ้า จักริดสวัสดีจ้าแมวชื่ออะไรบ้างครับ ขอโทษด้วยนะคะจ้าไม่เป็นไรจ้าพิมพ์ผิดมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ธรรมดาของคนเรา ยัง ส้มโอ ส้มโอจะตีแต่น้อง
กลับมาปุ๊บแต่ตามใจนะจะทำอะไรก็ตามนี่ก็ตามใจอีก นะเนี่ย
อันนั้นชื่อดำปี นอนอยู่ก็ชื่อลายแดง อันนี้แม่บุญรอด อันนี้เจ้าเทา อันนี้แม่เฟิร์น จำได้หมด อันนั้นเจ้าสลิด เอ้ยไม่ใช่ อันนั้นเจ้าเทาจ้ะ พูดผิด อันนี้ใบเงิน นี่เจ้าสลิด อันไหนอยู่ในกระบะตายนั่นส้มโอ นี่เจ้าส้มจุก อันนี้เจ้าส้มฉุน อยู่นี่เจ้าสีหมอก นี่เจ้าสีหมอก สีหมอก เยอะเยอะอยู่จ้ะ เขาเข้าไปนอนข้างในนู่นแล้วโน่นข้างในซอกในซอยอยู่มี หนูจะเอาชื่อช่องของคุณยายไปลง YouTube ค่ะ ให้ทุกคน มากดติดตามได้ลูก ขอบใจมากลูก ส้มเช้งไม่มี ใช่ ส้มเช้งไม่มี <laughs> เจ้าส้มเช้ง แมวส้มเราก็จะเรียกส้มเนาะ ส้มฉุน ส้มโอ ส้มจุก ชื่อใบเงินน่ารักดีค่ะ นี่ค่ะ ไหนน้ำใบเงินอยู่ไหนเนาะใบเงิน ใบเงินไปไหนเนาะ นี่ไงใบเงิน ใบเงินอยู่นี่ใบเงิน ไอ้นี่ใบเฟิร์น อันนั้นเจ้าเทา นี่นี่นี่เห็นคาตาเลยนี่นี่ดำเกิงเนี่ย นี่นี่นี่ดำเกิงเนี่ย นี่ดูดู เอ๊ะเป็นผู้ชายกับผู้ชายจะอันนี้กันได้ยังไงเนี่ย ดูดิเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เออดำเกิง เออดำเกิงนี่ ใบเงินน่ารักดีค่ะดีนะจ้า เออเจ้าส้ม ส้ม ดำเกิงนี่เป็นคนยังไงฮะดำเกิงฮะผู้ชายกับผู้ชาย เป็นไงล่ะ โมโหเขาเตียวเห็นไหม สวัสดีเด้อจากพ่อพ่อแม่แม่ทั้งห้าคนเนาะจ้ะเนาะ ทำได้ไงนะ ทำอะไรลูก ใบเงินน่ารักดีนะ ทำได้ยังไงนะทำอะไรลูก กินหิวก็กินเนี่ยเรา กินเสร็จก็นอนนอนแล้วก็โน่นอิ่มแล้วก็ไปกินน้ำ มีบริการให้ครบเลย